ครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้นะครับเราก็จะมา แก้ไขไฟ ABS โชว์นะครับ เป็นไฟ ABS ของ isuzu 1.9 นะครับ ส่วนการแก้ไขยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับตัว ABS ของ isuzu 1.9 นะก็อยู่ตรงนี้นะ ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ถอด ที่ไฟมันโชว์นะฮะเดี๋ยวเราจะ ลองทำความสะอาดดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดดูครับ
นี่นะครับหลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ ก็สภาพแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อ ลองดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับไอ้ที่ไฟมันโชว์อยู่นะครับโชว์หายโชว์หายนี่นะมัน อาจจะมี คราบสิ่งสกปรกอะไรไปติดไว้นะ ก็เลยโชว์ไฟออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนะครับ ครับแล้วนี่นะครับก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะดูดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เช็ดเอาคราบสิ่งสกปรกออกนะครับตรงข้างหน้ามัน เมื่อกี้มันจะมี ขี้ฝุ่นแล้วก็มีเศษ เป็นเหมือนเศษ ขี้เหล็กเล็กๆนะครับติดอยู่ตรงปลาย ก็ทำการเช็ดออกครับ ครับใส่กลับคืนเลยครับ นี่นะครับ ความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่กลับไปนะครับก็ขัน ให้เหมือนเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทำตัวอื่นต่อนะครับ4ตัวข้างหน้า อีกข้างนึงแล้วก็ไปทำข้างหลังอีก2ตัวครับ ไปดูต่อเลยครับ ครับนี่นะครับ ข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็อยู่เหมือนกันนะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการถอดเลยครับ ขันครับถอดมามันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะผมไม่ได้เอาแม่แรงขึ้นไว้ จอดไว้เฉยเลย ก็ เนี่ยดึงออกไม่ได้ก็โยกโยกนิดนึง ให้ดู ครับแล้วก็จะทำการโยกเบาๆนะ โยกโยกโยก โยกระวังแตกด้วยนะครับ โยกออกเบาๆ โยกให้มันออกมาครับ โดดตรงนี้สกปรกไหม โอ้ ดำปื๊ดปือเลยครับ ดำเลย ครับไปทำการเช็ดก่อน ครับ ผ้าเช็ดทำความสะอาดใช่แล้ว เช็ดไม่มีคราบเช็ด สิ่งสกปรกออก ทั้งลุยน้ำลุยโคลนนะฮะดูในรูมันนะมันจะ ดำๆแดงๆอยู่ ดูในรูมัน ครับ ก็จะสกปรกนะไม่ไฟไม่ได้ส่องเนาะ ก็ทำการเช็ดก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่ ก็สะอาดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์มัน ครับ แล้วก็ใส่กลับขึ้นไปเลยลองยัดเข้าไปดู ครับใส่ดูปั๊บก็เนี่ยลองเอาออกมาอีกทีนึง เช็คดูมีอะไรติดออกมาอีกไหมมีขี้โคลนมีอะไรไหม ก็ยังมีอยู่นะดำๆแดงๆให้ดีต้องเอาลมเป่ามันสักหน่อยหนึ่ง ทำลมเป่าเนาะ โอเคครับ ใส่กลับขึ้นไป สะอาดละ แก้ปัญหาชั่วคราวครับใช้ชั่วโคตรนะครับ <laughs> นะครับ ช่างบ้านๆมือสมัครเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ต้องแน่นให้พอดีนะ แค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวไปทำล้อหลังต่อเลยครับไป ล้อหลังก็ปูเสือเข้าไปเลยฮะ ไป มุดครับมุด อึ๊บ อึ๊บ ตรงไหนครับ นี่ อยู่ตรงนี้ครับ ABS ล้อหลัง โอเคครับไป เดี๋ยวไขกันเลย นะครับ ต่อครับ ก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะ ถอดออก คลายน็อตครับแล้วก็ลองยกดูก่อนนะ ตัวหลังมันจะให้ตัวได้อยู่เนาะมันไม่แน่นเท่าไหร่ ก็บิดบิดบิดออกมาครับ บิดออกมาดึงออกมาครับ ดึงออกอ๊บเอ้ย โอเค มาแล้วตัวหลังมันไม่สกปรกเท่าไหร่นะเนี่ย ค่อนข้างสะอาดเลยนะตัวหลัง ไม่สกปรกนะครับมันอยู่ข้างในนะ ยังไม่สกปรกตัวหลัง ถ้าทำการเช็ดนิดนึงแล้วก็ใส่กลับคืนไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปเช็คฝั่งนู้นดูต่อนะฮะ มีอะไรสกปรกไหม สะอาดนะตัวหลังนี่สะอาดเลย มันได้อยู่ข้างในเพลานะมันก็เลยไม่สกปรกครับ โอเคใส่กลับขึ้นไป มีซีลยางด้วย มีโอลิงกันอยู่ โอเคครับอันนี้ก็ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการถอดเนาะ ถอดแล้วทำความสะอาดเหมือนเดิมถ้ามันสะอาดอยู่แล้วก็ คิดว่ามันไม่น่าสกปรกนะตัวข้างหลังเนี่ยก็เหมือนตัวตะเกีย เพราะมันอยู่ด้านในนะครับ ตัวที่สกปรกก็น่าจะเป็นตัวข้างหน้ามากกว่า ข้างหน้ามันจะออกดำๆเลย แดงๆทั้งฝุ่นทั้งอะไรเนาะ โอ๊ย ครับ
คุยกับ
แป๊บหนึ่งลูกพ่อ ถอด ABS มาเช็คดูก่อน นี่ครับออกมา ติด ก็ติดตัวฮะเมื่อกี้ ติดตัวโอลิง นี่ ก็ค่อนข้างสะอาดนะ ก็มีคราบน้ำมันนิดๆนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาด เช็ดเช็ดเช็ดนะ นะฮะ เช็ดก็โอเคแล้วครับ ใส่คืนเลยครับมันไม่น่ามีอะไร สกปรกก็เป็นตัวหน้านะครับส่วนใหญ่เป็นตัวหน้า ตัวข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ข้างใน มันอยู่ในระบบปิดมัน ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ โอเค พอแล้วครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลยเนาะ ว่ามันยังมีโชว์ ABS อยู่ไหม ครับ
นะครับ มาลองดูครับ เปิดแล้วมันจะหายไหมนะครับ
ที่แอบคบมาบ่รู้โตนอ้ายบ่ลา คือเฮ็ดใส่อ้ายคักแท้
โอเคครับ ไม่มีแล้วนะครับ
จำได้ใบ